Hello.
Hello.
Where we go?
We go. We go to the to the healthcare office, and
For what?
and you are checking your uh, if you have um,
Tuberculosis.
tuberculosis.
Checking. หิมะตกปรอยๆนะคะ ก็เสร็จธุระจากอาคารนี้นะคะ อาคารสี อ๋อ อาคารสีเทาค่ะ หลังนี้นะคะ Sonder เนี่ยเนี่ย number เจ็ดเนี่ยค่ะ number เจ็ดอาคารหลังนี้นะคะที่ตรวจสอบ tuberculin test นะคะ ก็ไม่ได้ตรวจเพราะว่ามีแผลเป็นแล้วค่ะ ก็จะส่งเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในเมืองเลยค่ะ ศูนย์กลางเมืองเลยนะคะค่ะ ก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ ข้างหลังนี้ก็เป็นอาคารอยู่ติดริมทะเลนะคะค่ะ ค่ะ แล้วก็ก็จะมี ค่ะข้างหลัง อันนี้เป็นโซนของเมืองเก่าทุกสิ่งที่นี่เป็นไม้หมดเลยนะคะ สร้างด้วยอาคารไม้หมดเลยค่ะ ก็จะเห็นวิวนะคะ สูงสูงนู่นก็คือโบสถ์นะคะ แล้วก็เพียให้เส้นที่เราไปค่ะ จะเดินหิมะตกปรอยๆ เดินไป จะตัดวิดีโอนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าวิดีโอจะยาวไปเพราะนัดโรงพยาบาลบ่ายโมงบ่ายสอง แล้วตอนนี้จะไปอยู่ที่ไหนห้างก็ยังไม่เปิด ห้างเปิดสิบโมงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตัดเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ เอาตรงนี้ดีกว่า คุณลุงพาเข้ามาในอาคารค่ะ ซึ่งอยู่ติดริมทะเลนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายปลานะคะ ปลายังไม่มานะคะ เพิ่งเพิ่งเปิด ปกติก็เปิดสิบโมงค่ะ ค่ะ ก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ มองออกไปก็จะเป็นทะเล แล้วก็เรือท่องเที่ยวค่ะ เรือสำรวจ อ่า
There's no here.
ออโรราโพลาริสนะคะ
They have eaten.
อันนี้ก็เป็นปลา ปลาโทรชค่ะ ซึ่ง ปลาเทราต์โทรช ตัวคล้ายๆปลาแซลมอน แต่ปลาแซลมอนจะลายจุดๆสีดำนะคะ อันนี้ ร้านอาหารปิดหมดเลยนะคะ สถานการณ์โคโรนาค่ะ นะคะ จะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟค่ะ อันนั้นจะเป็นสะพาน ที่คราวก่อนที่เราขึ้นไป ที่ ภูเขาเพียเลเซนนะคะนะคะ แต่ว่า ตอนนี้มองไม่เห็นค่ะหิมะตกพรำๆ ฟ้าครึ้ม และอันนี้ก็จะเป็นเรือท่องเที่ยวนะคะ สำรวจ พาไปดูปลาวาฬค่ะ นะคะ แต่ตอนนี้ Cruise at สิบเก้าศูนย์ศูนย์ น ค่ะ อันนี้ก็พาไปดูปลาวาฬนะคะ Arctic Explorer ฝูงปลาวาฬจะมาหน้าหนาวนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็ไปดูแสงออโรราด้วยค่ะ อยู่บนท้องฟ้ากลางทะเลนะคะ จริงๆปีนี้คุณลุงชวนเอาไว้ว่าจะไปนะคะ แต่ว่า ติดว่า น้องสาวกับน้องเขยมาไม่ได้ค่ะ อยู่ออสโลเพราะว่าโคโรนาค่ะ ก็เลยเลื่อนไว้ก่อน กะว่าจะไปดู ไปนั่ง สุนัขลากเลื่อนนะคะ หรือแกะลากเลื่อนแล้วก็ นอนดูแสงออโรรากันสักคืนหนึ่งนะคะ แต่ติดโคโรนาค่ะ อันนี้เป็นเมืองเก่านะคะ แล้วก็เป็นท่าเรือของเมืองทรอมเซอร์ค่ะ นั้นเป็นโรงแรมสแกนดิก นะคะ โรงแรมสัญชาตินอร์เวย์ อาคารไม้เก่าๆค่ะ นี่คือศูนย์กลางของตัวเมืองเลยนะคะค่ะ นู่นก็จะเป็น ทางไปบ้านคุณลุงค่ะ ก็ สำหรับวิดีโอนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ทุกอย่างเงียบเชียบค่ะ <laughs> ถ้าไม่ติดโคโรนานี่นักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะคะ ที่นี่ เป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวนะคะ แสงเหนือและพระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะ